หลังจากที่คุณพ่อคุณแม่คนบันเทิงอย่างเปิ้ล นาครและจูน กษมา ได้โพสต์แจ้งข่าวลูกชายน้องออกู๊ดแอดมิทโรงพยาบาล เพราะมีอาการชักกระตุกนะคะ ก่อนจะตรวจพบเชื้อไข้หวัดใหญ่ ล่าสุดเปิ้ลและจูนได้อัปเดตอาการลูกชายกับทางทีมข่าว ว่าออกจากโรงพยาบาลแล้วเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา ตอนนี้กลับมาพักฟื้นที่บ้าน แต่ก็ยังต้องแยกกักตัวและทานยาต่ออีก ห้า วัน เพราะยังมีเชื้ออยู่
ก็เพิ่งออกจากโรงพยาบาลเมื่อเช้าอะฮะออกู๊ดเขาโดนไข้หวัดใหญ่น่าจะติดมาจากพี่ออก้า
ค่ะ
เอ่อซึ่งตอนแรกเราก็ตายละโควิดชัวร์เลยเพราะอาการเดียวกันเป๊ะเลยแต่หนักกว่าอีกมันหนักกว่าโควิดเพราะว่าพวกเราก็เคยเป็นกันมาหมดแล้วนะก็รู้อยู่ว่าเออมันก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายสองสามวันก็หายเดี๋ยวให้ให้แม่เขาอธิบายไหมเนี่ยแม่นั่งอยู่เนี่ยเออ
ได้ค่ะ
เออ
คือจริงๆแล้วอ่ะเอ่อทั้งออกู๊ดและออก้ายังมีเชื้อไข้หวัดใหญ่อยู่ก็ยังกลับมาบ้านเพราะว่าเขาทานอาหารเองได้แล้วก็ยังไม่จำเป็นจะต้องให้ให้ใส่น้ำเกลือหรือว่าต้องแอดมิทก็กลับมาแยกอยู่ที่บ้าน
ค่ะ
ข้อควรระวังก็คือไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันติดก็ต้องกลับมาแยก
ค่ะ
กลับมาแยกกับพี่ที่บ้านน้องๆที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องกินยาไข้หวัดใหญ่ให้ครบห้าวันแล้วก็นอนเยอะๆพักผ่อนกินตามอาการกินยาตามอาการเลยค่ะเป็นหวัดก็กินยาแก้หวัดไอก็กินยาแก้ไอ
อืม
แต่ทีนี้ไข้หวัดใหญ่เนี่ยมันจะต่างคือมันจะมีไข้ขึ้นขึ้นลงลงตลอดเวลาเพราะฉะนั้นก็คอยสังเกตอาการน้อง
ค่ะ
เท่านั้นเลยแล้วก็คุณหมอเขาฝากมาบอกเลยว่าช่วงนี้ไข้หวัดใหญ่ระบาดหนักมากฉะนั้นเด็กๆนี่คือถ้าใครรู้ตัวว่าเริ่มป่วยหรือมีไข้คือขอให้ไปหาหมอก่อนเลยอย่ากินยาแก้ปวดหัวเองอยู่ที่บ้านคือตอนที่เราเราเฝ้าอาการอากูดอะคือเขาอารมณ์เหมือนชักเลยกระตุกเลยกระตุกแขนขาแต่ตายังลืมนะตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะอากูดละเมอหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ได้ละเมอนี่นะก็ตายังรู้เรื่องแล้วก็แบบพูดแบบว่าแม่อย่าจับอย่าจับขากูดซึ่งซึ่งจูนไม่ได้จับขาเขาไงจูนก็ตายแล้วกดเรียกพยาบาลเลยดีตรงที่เราอยู่ที่โรงพยาบาลดีตรงที่เครื่องมือเขาถึงอะไรค่ะก็เลยจับสแกนสมองเลยเพราะว่าการกระตุกการชักเนี่ยสมองมันสั่งการแสดงว่าต้องมีปัญหาอะไรตรงสมองก็เลยสแกนอยู่ตรงนั้นน่ะหนึ่งชั่วโมง
อืม ค่ะ
เพื่อสังเกตอาการดูใช่ใช่ก็มีคลื่นวัดออกมาแล้วก็คือเป็นอาการชักจริงๆค่ะแต่ว่าอ่อนๆช่วงนี้มันเป็นระบาดมากกว่าโควิดอีกคุณหมอบอกมาถ้ารู้ตัวว่าเป็นไข้ให้เข้าโรงพยาบาลก่อนเลย
อืม
ให้คิดว่าตัวเองเป็นไข้หวัดใหญ่ก่อนเลยแล้วไปรักษาไปไปตรวจคัดกรองแล้วว่าตกลงเป็นอะไรกันแน่อะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่าชะล่าใจขอบคุณมากๆเลยแล้วก็มีกำลังใจเห็นมาทุกช่องทางเลยค่ะด้วยบางทีคุณแม่ที่รู้จักกันหรือแฟนคลับที่รู้จักก็ไดเรกมาถามว่ามันคืออะไรน้องเป็นยังไงเพราะว่าแบบบางทีที่บ้านเขาก็มีลูกเราก็ให้คำปรึกษาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงน้องกูแล้วก็ตัวนี้ออกโรงพยาบาลแล้วแล้วก็มารักษาอาการอยู่ที่บ้านนะคะ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ